อันเนี้ยพามาดูเตาเผาถ่านก็เป็นไอเดียสร้างอาชีพอีกอันหนึ่งนะเราสามารถผลิตถ่านโดยที่ไม่ใช้ต้นทุนอะไรเลยอันเนี้ยขายได้กิโลละ20 บาทเออ20
ประมาณ 20 บาท
บาทสร้างอาชีพแบบไม่มีต้นทุนเลยนะวันหนึ่งขายได้10 กิโลก็200 100 กิโลก็ได้2,000 บาทละอันนี้อยู่ได้แบบสบายๆละ
อันนี้โลประมาณ200
เออนี่โลละ200ด้วย
อันนี้20อันนี้ 10 เท่า
นี่โล 20 เออ10 เท่าแต่อันนี้ต้องอัดประมาณ4 ชั่วโมงอันนี้อัดแค่ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวก็ได้ละ
เออชั่วโมงเดียวก็ได้ถ่านแบบนี้ละ
ทีนี้คุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่อะรูพุนเนี่ย
อืม
มันจะช่วยในการดูดซับทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เช่นดูดซับความชื้นดูดซับกลิ่น
อืม
ดูดซับสารเคมี
อืม
นะดูดซับแม้กระทั่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าเตาเผาถ่าน0 บาท
อืม
ถ้าอย่างเงี้ย5,000
อืม
อย่างนี้นะแต่อันนี้ 0 บาท
เออ ทำแค่ขุดหลุมขุดหลุมออกมาแล้วก็เอาไม้มาเผาเอาไม้มาใส่เออ
เอาไม้ใส่แล้วก็เผา เตาชนิดนี้เขาเรียกว่าเตาคอนติกิ ให้ดูภาพจริง นี่คือหลุมเผา
อืม อ๋อนี่ก็
เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไป
อืม
แล้วก็เผา
อืม
เผาไปแล้วก็โยนไปใส่ไป
อืม
จนเราคิดว่าถ่านเรามันเต็มแล้ว
อืม
เราก็เตรียมน้ำไว้
อืม
เพราะถ้าเราไม่เตรียมน้ำที่จะมาดับเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขี้เถ้า
อืมอืม
แต่เราช่วงชิงเวลาก่อน
อืม
ช่วงชิงเวลาว่า ระหว่างที่มันเป็นถ่าน
อืม
แล้ว มันจะ กลายเป็นขี้เถ้าเนี่ยเราชิงดับก่อน
อืม
เราก็เอาน้ำดับพอน้ำดับมันก็จะดังฟู่
อืมอืม
พอดังฟู่ปุ๊บคราวนี้มันก็จะกลายเป็นถ่าน น้ำดับปุ๊บมันเย็นเลยใช่ปะ
อืม
เราก็มาตากให้แห้ง
อืม
พอตากแห้งก็เข้าเครื่องบด
อืม
เนี่ยกลายเป็น charcoal ball ถ่านดราก้อนบอล
<laughs> ก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
ใช่ส่วนเตาชนิดนี้เขาเรียกว่าเตาถ่าน
เออ
ถ่านแล้วถ่านคุณภาพสูง
อืม
นะ ถ่านคาร์บอนบริสุทธิ์
แต่หมูชอบอาชีพเผาถ่านนะเพราะว่ามันไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยอ่ะเออมันไม่มีต้นทุนเศษไม้ก็หาได้ทั่วไป
ไม่มีเลย อย่างถ้าใครแบบมีเงินขึ้นมาหน่อย ก็ใช้เตาแบบนี้แต่เตาแบบนี้ถ้า
อืมอันนี้ลงทุนเท่าไหร่ถ้าตามแบบนี้
อันนี้ถ้าซื้ออ่ะ5,000แต่ถ้าทำเองอ่ะ500
อ๋อ เออมีถัง200 ลิตรหนึ่งอัน
แล้วก็มีปล่อง
อ่า มีปล่อง
แล้วก็มีท่อออก
อ่า
หลักการมันก็คือถังเนี่ยมันจะถูกเจาะที่ก้นเสร็จแล้วก็เชื่อมปล่องเนี่ย ขึ้นมาข้างนอก เวลาเราจะเผาเนี่ยเราก็จะเอาถ่านเนี่ย พวกไม้เนี่ยอัดเข้าไปข้างนอก
อืม
เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับปิดฝาก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
มันจะปิดฝาอย่างนี้
อืมถังนี้ก็หาได้ทั่วไปอยู่แล้วถังน้ำมัน
ปิดฝาเสร็จปุ๊บเราก็จุดไฟ
อืม
ข้างล่าง
อืม
ทีนี้เปลวไฟมันไม่ได้สัมผัสท่อนไม้โดยตรง
อืม
เปลวไฟเนี่ยพอจุดปุ๊บเปลวไฟมันจะออกท่อนี้
อ่า
ทำให้ท่อเนี่ยมันร้อน
อ่า
เป็นเหมือนฮีเตอร์
อ่าอ่าอ่า
พอท่อร้อนปุ๊บมันก็คายความร้อน ทำให้ถ่านเนี่ยรอบๆข้างเนี่ยโดนความร้อนแล้วคายน้ำออกมาคายความชื้นออกมา
อ๋อ
ทีนี้ควันเนี่ยมันไปไหนไม่ได้
อ่า
เพราะมันโดนอัดไว้ในนี้
อ่า
เราก็เลยเจาะท่อบายพาส
อ่า
นะแปรผันออกมาเนี่ยเอาเจาะท่อเพื่อดึงควัน
อืม อืม
ออกมาอันนี้ควันมันหาทางออกมาแล้วก็เอาควันเนี่ยเข้าไปสันดาปอีกครั้งหนึ่งข้างล่าง
อืม
นะเพราะควันพวกนี้มันเรียกว่า wood gas คือเป็นก๊าซติดไฟ ก็เป็นการเผาไหม้ด้วยก๊าซตัวเอง
อืม อืมอืมอันนี้ใช้เวลานานไหมพอด
อันนี้ใช้4 ชั่วโมง
อ๋อ4 ชั่วโมง
ไอ้ตัวนี้มันดีอย่างคือเราใส่ถ่านรูปลักษณ์ยังไง มันจะกลายเป็นอย่างนั้น เช่นหนูใส่ลูกทุเรียนไป
อ๋อ อ่าอ่าโอเค
มันก็จะกลายเป็นลูกทุเรียนที่เป็นถ่าน
เฮ้ยอย่างนี้ได้ไอเดียอีกอันหนึงนะ
ไปตกแต่งได้ไปอะไรได้
เออนี่ได้ไอเดียอีกอันหนึงนะสมมุติเราอยากได้รูปลักษณ์ยังไง ก็จะเป็นแบบนั้นเลยสมมติเราเอาลูกทุเรียนมาใส่ในนี้ ปุ๊บพอเผาเสร็จออกมาเป็นถ่านลูกทุเรียนเลย
ก็จะเป็นลูกทุเรียนเลย
อ๋ออุ้ยเนี่ย
นี่เราก็ไปปัดเงาหน่อยแล้วก็ไปแขวนไปอะไรได้
เออ ใช่ไปทำเป็นของฝากก็ได้เพราะว่าประโยชน์ของถ่านมันมีเยอะดูดซับกลิ่นก็ได้เออทำเปลี่ยนจากน้ำกรดเป็นน้ำด่างก็ได้เอาไปแช่น้ำนะครับ
การเอาไปเผาถ่านเนี่ยเอาไผ่ไปเผาถ่านเนี่ยเราจะเผาสองลักษณะ ลักษณะแรกแล้วเผาแบบ
อืม
activated carbon คือเผาให้เป็นคาร์บอนบริสุทธิ์
อืม อืม
เหมือนกับเวลาเราถ่ายท้องแล้วไปกินผงถ่านที่เซเว่น
อืม อ่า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 
นี่เขาเรียกว่า activate carbon คือ
อืม
คาร์บอนที่เผาจนกลายเป็น food grade หรือเกรดยาเกรดอาหารได้
อืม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  อืมอืม
หรือเกรดเครื่องสำอางได้
อืม
คือเผาด้วยอุณหภูมิ1,100 1,200 องศา
อืม
พอมันเผาด้วยอุณหภูมิสูงเนี่ยสารก่อมะเร็ง
อืม
ก็คือสารทาหรือยางไม้
อืม
มันจะสลายไปเหลือเป็นคาร์บอนบริสุทธิ์
อ๋อ อืม
ทีนี้คุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่อะรูพุนเนี่ย
อืม
มันจะช่วยในการดูดซับทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เช่นดูดซับความชื้นดูดซับกลิ่น
อืม
ดูดซับสารเคมี
อืม
นะดูดซับแม้กระทั่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำลายสมอง
อ๋อ อืม อืม
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาถ่านพวกนี้มาทำเป็นเครื่องประดับ
อืม
เช่นเอามาทำสร้อยคอเอามาทำกำไล
อืมอืมอืม
นะพวกนี้ได้